ตอนนี้สินอยู่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ นะครับ หรือว่างาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูบูธรถยนต์ภายในงานกันนะครับ ว่ามีไฮไลท์อะไรที่แบบน่าดูกันบ้าง แล้วก็มีแบรนด์อะไรมาให้พวกเราดูกันบ้างครับ และนี่คือบูธของ Toyota นะครับ Toyota เนี่ยมีรถยนต์ไฮไลท์ที่มาโชว์ในงานเนี่ยคือ Project ไอ เอ็ม วี Zero นะครับ หรือว่า Hilux Champ นั่นเองนะ Hilux Champ เนี่ยก็เป็นรถที่เพิ่งเปิดตัวเป็นหมาดเลยนะครับ เป็นรถกระบะตอนเดียวที่เรียกว่าเปิดตัวมาแล้วเนี่ยเขย่าวงการกระบะเลยนะ เรียกได้ว่าเป็นรถที่แบบเปิดตัวมาเนี่ยโอ้โหได้รับกระแสเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวราคาเนี่ยก็เป็นราคาที่จับต้องได้ง่ายนะครับ สามารถที่จะเข้ามาดูราคานะครับ แล้วก็ดูแผนการผ่อนจัด Finance รวมถึงมีแพ็กเกจของคินโตะให้พวกเราได้เลือกใช้กันด้วยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากๆครับ ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเนี่ยในบรรดา passenger car ของ Toyota ทั้ง line up ทั้งหมดตอนนี้เนี่ยเขาจะปรับมาเป็นไฮบริดแทบจะทุกรุ่นแล้วนะครับ ขาดแค่ Yaris Ativ ที่เป็นตัว หนึ่งจุดสอง เท่านั้นเอง นอกนั้นก็จะเป็นไฮบริดหมดแล้วนะครับ ใครที่แบบกำลังดูรถยนต์แบบนี้อยู่นะครับ แบบ เอ็ม พี วี อย่าง Innova แบบนี้ก็เข้ามาดูในงานกันได้นะ ในงานเนี่ยมีให้ดูแค่คันเดียวเองนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นรถเป็นใช้งานในรูปแบบของครอบครัวนะครับ แล้วก็มีbudget ที่จำกัดอะไรแบบนี้เนี่ย รถคันนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์และที่สำคัญเนี่ยไฮไลท์ของ Innova รอบนี้เนี่ยคือเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรไฮบริด ฟังดูแล้วแบบเฮ้ย สองจุดศูนย์ ลิตร มันจะขับสนุกไหมครับ หลังจากที่ไปทดสอบกันมาแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่า สองจุดศูนย์ ลิตรไฮบริดของ Innova ขับสนุกมากนะครับทำความเร็วได้แบบดีจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะดูรายละเอียดของ Innova สักนิดหนึ่งนะครับ ด้านด้านหน้าเนี่ย Innova เนี่ยยังมีความมีเขาเรียกว่ามีกลิ่นอายของความเป็นพรีเมียมเนะเป็นรถพรีเมียมระดับก็เรียกได้ว่าจ่ายเงินล้านกว่าบาทเนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่แบบพรีเมียมและที่สำคัญเนี่ย space ภายในรถเนี่ยก็กว้างขวางโอ่อ่ามากเลยนะครับ ใช้งานกันเนี่ยใครที่เมารถง่ายๆนะครับคันนี้เนี่ยโอ้โหไม่เมารถเลยและที่สำคัญนะด้านหลังเนี่ยเป็นช่วงล่างแบบ torsion beam นะแต่ว่าพอขับจริงๆแล้วเนี่ยเขาเซ็ตช่วงล่างมาดีมากเสียไปลองขับดูนะพวกจัมคอสะพานต่างๆเนี่ยไม่มีกระโดดปึ๊กอย่างนี้เลยนะครับเก็บเงียบกิ๊บนะแล้วถ้าเกิด Innova เนี่ยทุกคนเนี่ยต้องคาดหวังว่าเบาะหลังเนี่ยน่าจะต้องเป็นไฮไลท์แน่นอนนะครับส่วนตัวเนี้ย ก็ตามความคาดหมายแล้วกัน Innova เนี่ยให้เป็น captain seat มาเลยนะครับเป็นเบาะแยกฝั่งซ้ายขวาด้านหลังนี่อาจจะบอกว่านั่งสบายมากๆเลยนะครับใครซื้อไปใช้งานในรูปแบบของครอบครัวเนี่ยโอ้โหรับรองว่าคันนี้เนี่ยแบบหลงรักแน่นอนนะครับแล้วก็มี passenger car รถโดยสารเนี่ยให้เราได้เลือกดูกันทุก line up จริงๆนะครับใครที่มางาน Motor Expo เนี่ยอยากจะบอกว่า คุณจะได้ ครบจริงๆนะครับในบูธของทุกๆบูธนะในรวมถึง Toyota ตรงนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น Toyota Camry นะที่แบบได้รับกระแสดีอย่างต่อเนื่องแล้วก็เปิดตัวกันมานานมากๆนะครับแล้วก็รวมถึงว่าเราก็อาจจะไปลุ้นในช่วง ปีหน้าอะไรแบบที่อาจจะมีการปรับโฉมใหม่เหมือนที่ต่างประเทศเขาได้แบบปรับโฉมกันไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับและนี่เป็น Corolla Altis จี อาร์ Sport นะครับเป็นตัว ไฮบริดที่เราเพิ่งทำคอนเทนต์กันไปนะครับก็เป็นรถที่มีแพลตฟอร์ม พี เอ็น จี เอ ที่ขับสนุกมากๆให้ความปลอดภัยสูงนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนี่เรียกได้ว่าเป็น basic ทำได้แบบง่ายๆสบายๆเลยนะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งที่เรียกได้ว่าขายดีแล้วก็ได้รับกระแสนิยมมากๆนะครับนี่คือ Corolla Cross เป็นตัว จี อาร์ Sport นะอันนี้ก็เซ็ตช่วงล่างมาดีมากๆช่วงล่างนี่คือทำมาดีจริงๆขับสปอร์ตแล้วขับสนุกมากๆครับ ในส่วนของ Revo นะครับ Revo เนี่ยเอา Revo D มาแต่งให้พวกเราดูกันนะครับคันนี้เนี่ยเป็น Revo D ที่แต่งซิ่งนะครับเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนะครับราคา แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะครับก็เอามาโชว์ว่าแนวทางการแต่งถ้าเกิดเอาซื้อ Revo D แบบนี้ไปแต่งซิ่งเนี่ยหน้าตาเขาจะออกมาเป็นยังไงก็อยากบอกว่าเป็นรถที่แบบพอแต่งขึ้นมาดูขึ้นมากๆเลยนะดูแบบโอ้โหโคตรซิ่งนะครับแบบดูสปอร์ตจริงๆนะครับใครที่สนใจ Revo เนี่ยก็เข้ามาดูในงานเนี่ยมีครบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Rocco ตัว Revo D ที่เป็นตัว สี่ ประตูที่เป็นตัวที่แบบเป็นตัวขายของเขานะครับแล้วก็ตัว Single Cab ก็มีมาให้ดูเหมือนกันนะครับใครที่สนใจ Revo เนี่ยเข้ามาดูได้แล้วก็รับรองนะครับซื้อในงานเนี่ย best deal เหมือนกันนะมีตารางการผ่อนหรือว่ามีราคาที่เป็นราคาพิเศษสำหรับลูกค้าด้วยนะเราเข้ามาดูกันได้เยอะนะครับอยู่ในบูธของ isuzu นะครับรอบนี้เนี่ย isuzu เอา V-Cross ใหม่มาโชว์ที่เพิ่งเปิดตัวไปเลยนะครับหน้าตาเนี่ยมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเนี่ยจากไฟหน้าที่มีความแบบเป็น L หงายตอนนี้เขาเป็น L คว่ำแบบนี้นะครับทำให้รถเนี่ยมันหน้าตาดูเข้มขึ้นดูมีความเป็น dynamic มากขึ้นนะครับแล้วก็ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นด้วยนะครับรวมถึงสีเนี่ยก็เป็นสีใหม่เป็นสีส้มที่เรียกได้ว่าขับแล้วเนี่ยให้ความมั่นใจนะครับแล้วก็ดูหล่อจริงๆแล้วก็ล้อเนี่ยเป็นลายที่เราไม่เคยเจอในที่ไหนมาก่อนเลยก็คือเป็นลายใหม่ของเขาเลยนะครับเป็นสีแบบเป็นสี matte ที่เรียกได้ว่าใส่แล้วมันดูลุยอ่ะมันดูเท่จริงๆนะครับแต่สิ่งสำคัญเลยเนี่ยคือด้านในเนี่ยเขาปรับเป็นหน้าจอดิจิตอลแล้วนะครับใครที่ซื้อกระบะ isuzu ไปก่อนหน้านี้เนี่ยจะรู้สึกแบบโอ้โห feel แบบโบราณไปเลยนะพอแบบปรับตัวใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยโอ้โหมันน่าใช้ขึ้นเยอะเลยหน้าจอที่เป็นดิจิตอลแบบนี้เนี่ยก็มีลูกเล่นให้พวกเราได้เล่นกันหลายอย่างรวมถึงไปเที่ยวด้านในเนี่ยก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับสำหรับบูธของ isuzu เนี่ยคือ มิว เอ็กซ์ ใหม่นะครับคันนี้เนี่ยเขาก็มีการปรับในเรื่องของชุดแต่งในเรื่องของออปชันความปลอดภัยเนี่ย มิว เอ็กซ์ เนี่ยใส่มาเต็มมากขึ้นนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะให้ความเป็น passenger car ของ isuzu แบบนะหน้าตาเขาดูดีดูหล่อแล้วก็ดูแพงนะครับส่วนจุดเด่นจริงๆเลยเนี่ยคือด้านข้างครับเพราะด้านข้างเนี่ยเขาให้เป็นล้อแบบเป็นสีดำแบบนี้มานะเป็นดำเงาที่ทำให้รถคันนี้เนี่ยมันดูสปอร์ตมากขึ้นแล้วก็ดูแพงมากขึ้นนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยก็ใส่ออปชันที่เรียกได้ว่า จัดเต็มเหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะว่าคันนี้เนี่ยไม่ได้มีปรับอะไรเยอะนะเขาปรับในเรื่องของออปชันความปลอดภัย ก็คือจะมีกล้อง เอ ดี เอ เอส ด้านบนตรงนี้มานะครับทำงานเต็มระบบเลยในเรื่องของ Pre-Collision Warning Lane Keeping Assist อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มี Blind Spot อะไรพวกนี้มาให้เราใช้กันนะครับ ใครซื้อ Mu X ในงานก็มีดีลพิเศษด้วยนะครับสำหรับ isuzu Mu X คันนี้นะครับ ก็เป็นรถที่ส่วนตัวเนี่ยเป็นรถ พี พี วี ที่เรียกได้ว่าน่าใช้พอสมควรเลยนะสำหรับสินนะครับ เพราะว่าพอเราดูแล้วเนี่ยหน้าตาเขาเนี่ยแบบโอ้โหดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากเลยนะครับ แล้วก็พร้อมกับสีใหม่ด้วยนะครับ นอกจากสีขาวแล้วเนี่ยก็ยังมีเทาโอปักด้วย ก็ไปอยู่ในตัว Mu X ใหม่แล้วเหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจดูรถยนต์ พี พี วี นะครับ แล้วก็รถยนต์กระบะของ isuzu เนี่ยก็เข้ามาดูกันที่งานครับ ตอนนี้บูธของ Porsche นะครับ Porsche เนี่ยเอา Cayenne ใหม่มาเปิดตัวให้พวกเราดูกันนะครับ คือเป็น Porsche ที่โฉมใหม่นะครับ ทั้งสอง body เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคูเป้แล้วก็ตัว Cayenne ปกตินะครับ อันนี้เนี่ยเป็นระบบ e-hybrid ที่ให้แรงม้าเนี่ยสูงถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ และแรงบิดอยู่เนี่ย หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ส่วนภายในเนี่ยมีการปรับนะครับให้มีหน้าตาเหมือน Taycan มากขึ้น ก็คือพอเราซื้อเป็นแพ็กเกจหลายๆแพ็กเกจเนี่ยอันนี้เขาจะใส่เป็น Exclusive Package ก็คือด้านข้างเนี่ยจะเป็นมี passenger screen มาให้นะครับ ก็คือมีจอฝั่งคนนั่งด้านซ้ายมาให้ด้วยนะครับ รวมถึงหน้าจอวัดความเร็วเนี่ยก็ใหญ่ถึง สิบสอง นิ้ว อัปเกรดใหม่หมดเลยนะครับ เรียกได้ว่ามีความกลิ่นอายความเป็นไฟฟ้ามากขึ้น รวมถึง อี วี range ของตัว e-hybrid คันนี้เนี่ยสามารถวิ่งได้สูงถึง เก้าสิบ กิโลเมตรเลยนะครับ แบบโอ้โหสุดยอดมากๆ แล้วแบบหน้าตาสีใหม่ของนี้แบบโอ้โหแบบสวยจริงๆ รอบนี้เนี่ย Porsche เอาชุดแต่งใหม่มาโชว์พวกเรากันนะครับ เรียกว่าชุดแต่งของ Manthey นะครับ ซึ่งชุดแต่งนี้เนี่ยความพิเศษคือเขาจะไม่ยุ่งกับระบบเกียร์ระบบเครื่องยนต์เลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเป็นระบบ Aerodynamic หมดนะครับ ตั้งแต่สปอยเลอร์หลังนะครับยันสเกิร์ตหน้าเลยนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆเนี่ยมาใส่เข้ามาทำให้รถ Porsche ของคุณเนี่ยมันดูดุดันมากขึ้น คันที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยเป็น ไนน์ วัน วัน จี ที ทรี นะครับ ก็ใส่ชุดแต่งของ Manthey แบบเต็ม max เลยนะครับ สิ่งที่ผมชอบมากเลยเนี่ยนอกจากที่เป็น Aerodynamic ที่มันสวยงามมากๆแล้วเนี่ยคือล้อหลังของเขาเนี่ยมี Aero Disc มาให้นะครับ ใส่มาเนี่ยเขาจะคำนวณแล้วว่าความจำเป็นหรือว่าทิศทางลมที่รถคันนี้เนี่ยจำเป็นที่ต้องเสริมในเรื่องของการขับขี่ Dynamic เนี่ยมันดีขึ้นทาง Manthey เขาก็ใส่มาแบบเต็มระบบเลยนะครับ รวมถึงตัวล้อเนี่ยเป็นล้อที่หน้าตาเนี่ยคือเขาก็ดูดีอยู่แล้วสำหรับตัว จี ที สาม นะครับ แต่ว่าพอมาในในชุดแต่งของ Manthey เนี่ยเขามี Aero Disc ที่เป็นคาร์บอนอันหนึ่งมาให้ ซึ่งพอเราขับรถมาด้วยความเร็วสูงแล้วเนี่ยตัว Aero Disc ตรงนี้เนี่ยเขาจะกันลมนะครับ ไม่ให้ลมเนี่ยมันออกไปก็คือจะขังลมไว้ด้านใน แล้วก็ cooling ตัวเบรกในตัวด้วย แล้วก็รีดอากาศไปได้อย่างเป็นระเบียบแล้วก็สวยงามมากๆ สปอยเลอร์หลังเนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่แบบเท่จริงๆ ร่วมสมัยนะครับ เขาจะไม่เอาขาสปอยเลอร์เนี่ยไว้ด้านล่างของตัวสปอยเลอร์แล้วเขาจะไว้ด้านบนแล้วก็แขวนสปอยเลอร์แบบนี้กัน นี่เป็นทรงใหม่ๆที่เรียกได้ว่าหลายค่ายก็ทำครับสำหรับตัว Manthey ตรงนี้เหมือนกันเสริมความหล่อเสริมความเท่ให้กับ Porsche ของคุณครับ อยากจะบอกว่าเป็นรถที่แบบสวยงามมากๆและชุดแต่งนี้โอ้โหมันสุดจริงๆ สวยงามจริงๆครับ ในส่วนของบูธของ mercedesbenz นะครับรอบนี้เนี่ยเขามีไฮไลท์มาโชว์นะครับเป็น Maybach นะครับ Maybach นี้แบบโอ้โหเป็นรถที่แบบว่าถ้าเกิดคุณได้ไม่ได้สัมผัสจริงๆเนี่ยคุณจะเข้าใจ core concept ของ mercedesbenz จริงๆนะครับคือเป็นรถที่แบบนั่งสบายมากๆ แล้วก็เป็น detail ที่แบบไม่เคยเจอที่ไหนในบรรดาใน mercedesbenz ทั้งหมดเลยนะครับรวมถึง Passenger Car เนี่ยรอบนี้ mercedesbenz เขาจัดมาแบบเต็มเลยนะครับทั้ง line ทุก line up เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี แอล เอส นะครับ C-Class ใหม่ จี แอล ซี นะครับ E-Class S-Class อะไรพวกนี้เนี่ยใครที่อยากดูรถแบบครบจริงๆเนี่ยมาดูกันได้ที่บูธของ mercedesbenz ในงาน Motor Expo ได้เลยนะครับรวมถึงโมเดล อี คิว เหมือนกันนะครับก็มี อี คิว อี ใหม่นะครับ อี คิว เอส นะครับก็เป็น line up รถไฟฟ้าของทาง Mercedes ที่เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ยก็มากันแบบครบเลยนะครับแล้วก็มีรถตู้ด้วยนะใครที่แบบอยากได้รถตู้ยุโรปสวยๆนะครับรถตู้ยุโรปที่แบบให้ความดูเป็นภูมิฐานมีความปลอดภัยสูงๆนะครับก็มาดูกันที่บูธ mercedesbenz เหมือนกันครับและนี่คือ mercedesbenz ครับ ตอนนี้เราอยู่ในบูธของ จี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับหรือว่า Great Wall Motor นั่นเองนะครับรอบนี้เนี่ยเขาเปิดตัว Ora ศูนย์เจ็ด นะครับทั้งตัว Long Range นะครับแล้วก็ตัว Performance ด้วยนะครับซึ่งตัว Performance เนี่ยแรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยแปด แรงม้าเลยนะครับส่วนตัว Long Range เนี่ยเป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับทั้ง สอง ตัวเนี่ยมี capacity นะครับอยู่ที่ แปดสิบสามจุดห้า กิโลวัตต์อาวครับซึ่ง Long Range เนี่ยสามารถวิ่งได้ หกร้อยสี่สิบ กิโลกิโลเมตรเลยมาตรฐาน เอ็น ดี ดี ซี นะครับและตัว performance เนี่ยก็จะ drop ลงมากิโลนะครับหรือว่าประมาณสัก ห้าร้อย กิโลเมตรอะไรแบบนี้เนี่ยเข้ามาดูรถกันได้ที่บูธของ จี ดับเบิลยู เอ็ม นะอยากจะบอกว่าตัวจริงเนี่ยโอ้โหดูสปอร์ตในรูปเยอะเลยนะครับแล้วก็material ต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าน่าใช้มากๆ แล้วก็ดูพรีเมียมมากๆเลยนะครับมีสีม่วงมาให้เราดูกันนะครับน่าจะเป็นสีไฮไลท์ของตัว Ora เจ็ด เขาด้วยนะครับใครที่อยากดู line up เต็มๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Jolion นะครับ Haval นะครับแทงสามร้อย แทงห้าร้อย แล้วก็มีแบบตัวแต่งพิเศษด้วยนะใครดูเป็นไอเดียในการตกแต่งรถยนต์ต่างๆนะครับรวมถึง Best Deal ต่างๆ ตัวราคาตารางผ่อนที่เรียกได้ว่าพิเศษเฉพาะในงาน Motor Expo เนี่ยเข้ามาดูได้กันได้ที่งาน Motor Expo บูธของ จี ดับเบิลยู เอ็ม ครับ ตอนนี้เราอยู่บูธของ mg นะครับ อยากจะบอกว่าบูธที่น่าสนใจมากๆเลยรอบนี้เนี่ย mg เปิดตัวรถสปอร์ตไฟฟ้านะครับ เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่า โอ้โห สร้างความฮือฮากับคนที่ได้พบเห็นมากเลยนะครับ นี่คือ mg cyberster นะครับ อยากจะบอกว่าเป็นรถยนต์ที่เปิดประทุนแบบโอ้โห หน้าตาเขานี่แบบดูสปอร์ตมากเลยนะครับ และรวมถึงภายในเนี่ยของตัวรถเนี่ยเรียกได้ว่า material ต่างๆ ที่ใส่มาในตัวรถเนี่ยพรีเมียมมากๆเลยนะ ส่วนตัวราคาเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดนะครับ ด้านในเนี่ยโอ้โหเขาแบบใส่detail ความเป็นสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากนะ แล้วก็แบบประตูของเขาเนี่ยเอกลักษณ์คือประตู gull wing แบบนี้แบบเป็นประตูยกขึ้นไปแบบนี้เลยนะทำให้รถคันนี้เนี่ยมันดูมีเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับ แล้วก็มันจะเป็น sport compact ที่เรียกได้ว่าเออเป็นรถสปอร์ตขนาดเล็กที่ให้อัตราเร่งเนี่ยคิดว่านะด้วยความที่มันเป็นไฟฟ้าเนี่ยและ body มันเล็กขนาดนี้แล้วมันบางขนาดนี้ความ rigid ของตัวรถ แล้วก็ ความความจุดศูนย์ถ่วงต่ำของเขาเนี่ยมันต้องทำออกมาได้ดีมากๆเลย นี่เขาปิดให้ดูนะ อันนี้ได้รับความตอบรับจากสื่อต่างประเทศเยอะมากเลยนะ นี่เขาก็มา test ให้ดูแล้วก็มาถ่ายให้กับสื่อของต่างประเทศเขาดูกันว่าแบบมีอะไร detail ต่างๆ มันน่าสนใจอะไรยังไง คันนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะครับ เดี๋ยวเราดูด้านหลังกันก่อนแล้วกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็มีความเป็น Union Jack มีความเป็นอังกฤษตามสไตล์ mg เพราะว่า mg เนี่ยเป็นแบรนด์ของประเทศอังกฤษถูกไหมครับ คราวนี้เนี่ยเขาก็ใช้ความความเป็นอังกฤษนี่แหละ ความเป็น British เนี่ยเป็น key การออกแบบของรถยนต์ของทาง mg เขานะครับ และเนี่ยคือด้านหลังเนี่ยเราสังเกตดีๆว่าไฟท้ายเนี่ยจะมีความเป็นธง Union Jack ของอังกฤษเขาเนี่ยก็ดีไซน์ออกมาได้ลงตัวมากๆนะครับตัวแบบกราฟิกต่างๆเนี่ยโอ้โห สวยมากเลยอะดูดิ หน้าตาเนี่ยมันดูดีจริงๆเลยนะครับ อยากให้เอามาขายเมืองไทยนะแบบมันน่าจะต้องเป็นรถที่แบบได้กระแสตอบรับดีจริงๆครับ ตอนนี้รีบูธของ Honda นะครับสินจะพาดู Honda Accord ที่ใส่ชุดแต่ง Modulo นะ หลายคนเนี่ยติงในเรื่องของดีไซน์นะครับว่ารถเนี่ยมีดีไซน์ที่มันดูเรโทรดูแบบไม่ทันสมัยเลยนะครับ แต่พอใส่ชุดแต่งของ Modulo แล้วเนี่ยรถเนี่ยดูมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นและอยากจะบอกว่า Accord ที่เราได้ทำคอนเทนต์กันไปเนี่ยโอ้โห คันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสปอร์ตซีดานเลยนะครับ แบบขับดีจริงๆนะ เทียบเท่ารถยุโรปเลยกล้าพูดจริงๆนะครับ ในราคาที่ไม่ถึงรถยุโรป แต่ได้feeling ที่แบบแพงเกินราคามากๆเลยนะครับ ด้านหน้าเราจะเจอกับสเกิร์ตหน้าของ Modulo ที่แบบบางมากๆนะครับ ไฮไลท์ความเป็นสปอร์ตแบบดูมินิมอลดูแบบเล็กน้อยแต่ดูมากด้วยความหมายนะครับ เพราะว่า Honda เนี่ยเขาเน้นในเรื่องของความสปอร์ตอยู่แล้ว พอเราเสริมในเรื่องของชุดแต่ง Modulo เข้าไปเนี่ยภาพลักษณ์ของตัวรถเนี่ยมันก็ดูสปอร์ตมากขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างเนี่ยเราก็จะเจอ แบบพวกรายละเอียดการตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวสเกิร์ตข้างเนี่ยก็จะบางรับไปกับตัวสเกิร์ตหน้าด้วย แล้วก็มีตัว plate ตรงนี้มาใส่ทำให้รถคันนี้เนี่ยมันดูมีdetail มากขึ้น แล้วก็ดูไม่ได้plain จนเกินไปนะครับ และสีที่ให้มาเนี่ยพอมาใส่กับสีขาวแล้วเนี่ยทำให้รถเนี่ยมาดูอลังการ แล้วก็ดูภูมิฐานจริงๆ ดูสปอร์ตมากๆนะครับ อันนี้เป็นสีขาวมุกนะใช้งานจริงๆอ่ะสีเนี่ยก็คือสวยด้วยไม่พอนะครับ รักษาง่ายด้วยนะสำหรับตัวสีตัวนี้นะครับ ด้านท้ายเนี่ยพอเราใส่สเกิร์ตของ Modulo ไปเนี่ยรถมันก็จะดูเตี้ยลงนิดนึงนะครับแล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นแต่ว่า Accord เนี่ยเขาออกแบบมาให้แบนแล้วก็ground clearance เขาจะสูงอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Accord มาอยู่แล้ว แต่พอเราใส่สเกิร์ตรอบๆคันแบบนี้เข้าไปก็ทำให้รถเนี้ยดูมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็มีเอกลักษณ์มากขึ้นนั่นเองนะครับและนี่คือ Honda Accord Modulo นะครับอุ้ยนี่มี Black Badge ด้วยนี่นะครับเป็น Black Badge สีดำโอ้โหสวยงามมากๆครับ ต้องบอกว่ายังมีอีกหลายบูธเลยนะครับที่สินอาจจะพาเพื่อนๆไปดูกันไม่หมดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยใครที่สนใจรถดูรถยนต์นะครับ นาทีนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับมางาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ รถยนต์เนี่ยครบทุกรุ่นจริงๆนะครับครบทุกยี่ห้อ ครบทุกแบรนด์นะครับ มางานเดียวเนี่ยจบหมดเลย นอกจากรถยนต์แล้วเนี่ยสถาบันการเงินเนี่ยเขาก็มากันเรียกได้ว่าเต็มทุกธนาคารเลยใครที่แบบมาดูรถนะครับก็จะได้ในเรื่องของ best deal นะครับดีลที่ดีที่สุด แล้วก็ส่วนลดที่พิเศษเฉพาะในงานจริงๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง SINASSADA ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับ การเดินทางคือความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ